นั่นแหละครับ และตัวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้คือตัวอย่างใหม่ในรูปแบบของฉบับภาพยนตร์ดาบพิฆาตอสูรนะครับศึกกิวทาโร่นะครับผนวกกับการประชุมอสูรทั้งขึ้นนะครับที่จะออกฉายในโรงภาพยนตร์ญี่ปุ่น สาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ก็เป็นตัวอย่างในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้เห็นในรูปแบบของ promo reel ในการประกาศครั้งใหญ่ของบทหมู่บ้านช่างตีดาบเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนนะฮะในวันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทาง Twitter Official Account ของ kimetsunoyaiba เนี่ยก็ได้ออกตัวอย่างฉบับโรงภาพยนตร์ออกมาซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างพิเศษมากมายนะครับเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนฉากการเรียบเรียงที่เป็นในอีกรูปแบบหนึ่งซะมากกว่านะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่ายายบ่าวว่างหรือยังไงนะครับถึงได้ปล่อยตัวอย่างนี้ออกมา <laughs> ที่จะพิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือมีในเรื่องของฉากเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆครับซึ่งเป็น footage ที่นับได้อยู่สาม footage ครับที่เป็นฉากใหม่ซึ่งนั่นก็คือฉากของเนซึโกะจังตรงนี้นั่นเองนะครับผมมิซึริแล้วก็มุยจังซึ่งผมดูแล้วก็พอจะเดาออกว่าเป็นฉากไหนในมังงะอันนี้อยากจะฟังกันไหมถ้าอยากฟังใครที่ไม่ได้อ่านมังงะมาก็ข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับผมคือฉากที่น้องเนซึโกะถูกลูบหัวเนี่ยผมเดาว่ามือนั้นน่าจะเป็นมือของมิซึรินะครับที่กำลังเล่นกับเนซึโกะจังอยู่นั่นเองในระหว่างที่ทานข้าวกับทันจิโร่หลังจากแช่ออนเซ็นเสร็จนะฮะ ฉากต่อมาเป็นฉากที่โฟกัสไปในตัวของมิซึรินะครับเป็นภาพนิ่งนะไม่ได้มีอะไรมากซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นฉากที่แกยืนพูดคุยกับทันจิโร่ก่อนที่จะสั่งเสียอำลากันนั่นเอง ถัดมาก็เป็นฉากของมุยจังนะครับซึ่งผมดูจากการแพนกล้องตรงนี้เนี่ยนี่น่าจะเป็นฉาก First Appearance ของน้องนะครับการปรากฏตัวครั้งแรกในบทอนิเมะครั้งนี้ของมุยจังถ้าเทียบกับในมังงะก็น่าจะเป็นฉากนี้ครับผมที่ทันจิโร่เนี่ยเดินชมนกชมไม้อยู่จู่ๆก็ไปเจอมุยจังยืนทะเลาะกับโคเทสึคุง ซึ่งจาก footage ใหม่ทั้งสามตัวนี้ครับมันทำให้ผมสงสัยว่า movie ตัวนี้จะเดินเรื่องไปสิ้นสุด ที่ตรงไหน ถ้าฉากทั้งสามตัวปรากฏในตัวอย่างนั่นแสดงว่าเราจะต้องได้เห็นทั้งสามฉากนี้ในตัว movie ถูกไหมจากส่วนที่เป็นของบทย่านเริงรมย์เนี่ยตอนที่สิบ สิบเอ็ดรวมกันได้ก็ประมาณห้าสิบนาทีบวกกับส่วนของบทหมู่บ้านช่างตีดาบเราๆก็สี่สิบนาทีได้ครับ movie อาจจะมีความยาวบวกลบอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งซึ่งก็เป็นความยาวที่กำลังดีนะครับในความเป็นภาพยนตร์ แล้วมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนล่ะ จากทั้งสาม footage ใหม่ที่ปรากฏออกมาครับ ฉากที่อยู่ในระยะการเดินเรื่องที่ไกลที่สุดเนี่ยก็คือฉากของมุยจังกับการปรากฏตัวครั้งแรกของน้องนั่นเอง ถ้าจะตัดจบให้ดูยิ่งใหญ่ดู epic นะ ผมคิดว่าพอมาเจอมุยจังปุ๊บเนี่ยก็ skip เวลาข้ามไปถึงตอนที่พวกอสูรเจอตัวหมู่บ้านแล้วกำลังจะลอบโจมตีอะไรอย่างนี้ครับ ตรงนั้นก็เปิดเพลงดังๆ เครื่องเสียงหนักๆ ออเคสตราหลอนๆหน่อย ก็น่าจะกำลังดีนะครับผม นึกภาพออกไหม ส่วนในระหว่างที่ทันจิโร่อยู่ในช่วงฝึกกับโคเทสึคุงเนี่ย ก็เอาไว้เล่าในตัวอนิเมะเป็นตอนๆไป ซึ่งก็ประมาณนี้กับฉากตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามา นอกจากนี้ครับยังได้เปิดตัวของโปสเตอร์นะครับที่จะแปะในโรงภาพยนตร์แบบที่เราเคยเห็นเห็นไหมโปสเตอร์ตัวนี้โปรแกรมหน้าเรื่องนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ที่จะแปะในโรงหนังนั่นเอง ซึ่งถ้าฉายในประเทศไทยก็คงจะออกมาเป็นในรูปร่างนี้นะครับผม สามกุมภาพันธ์ในโรงภาพยนตร์ญี่ปุ่นครับ ส่วนของประเทศไทยรอลุ้นกันครับที่ Japan Anime Thailand นะ ว่าจะได้ดูกันไหมนะ ส่วนผมภาวนาว่าขอได้ดูกัน คาดว่าน่าจะเป็นในช่วงของต้นเดือนมีนาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผม ติดตามกันให้ดี ขอบคุณครับผม